สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับแม่สายชอบปลูกค่ะ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีดี บ่มีแดดบ่ฮ้อนค่ะ แม่สายก็เลยสิเอาผักสวนครัวที่ปลูกไว้มาจัดใหม่ เอามาจัดให้เพิ่นเป็นระเบียบเนาะค่ะ ต้นหอมแบงที่ปลูกใส่กระถาง เพิ่นก็เริ่มติดเริ่มออกใบออกมาหลายแล้ว ก็สิเอามาจัดให้เพิ่นอยู่รวมกันค่ะ ทีนี้ก็จัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สิเอาน้ำมาหดผักค่ะ มื้อนี้ก็อากาศดี แดดก็บ่ฮ้อน อากาศแบบนี้ก็เหมาะสำหรับเข้าสวนเลยค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็เพลินไป แดดบ่ฮ้อน ก็เลยบ่เมื่อยเนาะค่ะ หดน้ำเรียบร้อยแล้ว ทีนี้แม่สายก็สิปลูกผักคะน้ายอดใส่กระถางค่ะ ก็มาเตรียมกระถางก่อน ก็สิใช้ใบบักม่วงแห้งรองก้นกระถางแทนกาบบักพร้าวสับค่ะ ช่วงนี้ใบบักม่วงก็หล่นหลายหลาย ก็เลยเอาใบบักม่วงมาใช้ประโยชน์เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็เอาดินพร้อมปลูกใส่ทับใบบักม่วงแห้งเลยค่ะ ใส่ดินพร้อมปลูกเรียบร้อย ทีนี้ก็เอาแกลบมาใส่ทับดินพร้อมปลูกเลยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว ก่อนสิปลูกผักคะน้ายอดก็เอาน้ำมาหดเพิ่นก่อน ก็หดให้ดินกับแกลบเพิ่นยุบลงก่อนเนาะค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็พร้อมสิปลูกผักคะน้ายอดแล้ว ผักคะน้ายอดแม่สายก็ไปถอนเอาต้นเก่าที่ปลูกอยู่ในแปลง ผักคะน้ายอดก็บ่ค่อยงามค่ะ เพราะว่าช่วงนี้แดดก็ฮ้อนฮ้อน แม่สายก็เลยสิเอาเพิ่นมาปลูกใส่กระถาง ก็สิได้ดูแลเพิ่นง่ายเนาะค่ะ วิธีปลูกผักคะน้ายอดมื้อนี้ก็ปลูกแบบง่ายๆ ค่ะ ถอนเอาต้นผักคะน้ายอดจากแปลง แล้วก็มาปลูกใส่ดินที่เตรียมไว้ค่ะ ปลูกผักคะน้ายอดสามกระถางเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เอาดินพร้อมปลูกมาใส่อีกค่ะ ก็เหลือกระถางน้อยกระถางหนึ่ง ก็สิเอาผักคะน้ายอดมาปลูกอีกค่ะ กระถางนี้ก็สิปลูกผักคะน้ายอดต้นเดียวเนาะค่ะ ก็ปลูกผักคะน้ายอดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เอาแกลบมาใส่อีก แกลบก็โรยๆ ใส่ให้ทั่วกระถางเลยค่ะ พอเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็สิเอาน้ำมาหดผักคะน้ายอดค่ะ คลิปนี้แม่สายก็เอาผักสวนครัวมาจัดใหม่ เอาผักสวนครัวมาจัดรวมกันให้เป็นระเบียบ เอาเพิ่นมาอยู่รวมกันก็สิได้เบิ่งงามเนาะค่ะ เวลาหดน้ำก็สิได้หดง่าย ดูแลง่ายค่ะ แล้วก็เอาต้นผักคะน้ายอดมาปลูกใส่กระถาง เพราะว่าปลูกลงดินเพิ่นก็บ่ค่อยงามแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่ติดตาม ที่รับชม ที่ให้กำลังใจค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายชอบปลูกแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ